ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชญาณีพิทักษ์สินกวินนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบลค่ะ大家好，我係吳志明，我係一個值得感恩嘅人，願望初三感謝你，多謝。จริงๆมันก็มีอะค่ะ แต่เราก็ต้องมีการจดหรือ list รายการว่าเราจะทำอะไรอะไรเท่าไหร่แบบนี้ค่ะ คณะในฝันเบลอยากเข้าคณะนิเทศค่ะ เพราะว่าส่วนตัวมันมาจากความชอบแล้วก็ความสนใจ ตอนนี้เตรียมพร้อมไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือจะเป็นเรื่องของการที่เบลไปอยู่ฮ่องกงที่นู่น เบลไม่แน่ใจว่าในแต่ละวันตารางเขาจะให้ทำอะไรบ้าง เพราะว่าเวทีนี้จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นั่นเป็นสิ่งที่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เบลเหลือไว้ แล้วก็ในเรื่องของสภาพอากาศ ตอนนี้จะเป็นในเรื่องของภาษา จะเป็นจีนกวางตุ้ง เพราะว่าต้องฝึกฟังแล้วก็พูดให้ได้มากที่สุด แล้วก็เป็นศิลปะการแสดงทางภาคใต้ค่ะ เป็นรำตะลีกิปัตค่ะ การรำตะลีกิปัตนะคะ เป็นศิลปะทางภาคใต้ที่มีอุปกรณ์คือพัดนะคะ แล้วก็มีจังหวะที่รวดเร็วไม่ได้ช้า ก็สนุกสนานดี จริงๆถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากมาก แต่เนื่องจากตัวเบลเองไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านศิลป์ในเรื่องของการรำมาก่อน ก็เลยอาจจะมีความยากนิดนึง ความสามารถพิเศษหลักๆจะเป็นในเรื่องของกีฬา จะเป็นบาสเกตบอลแล้วก็แบดมินตันค่ะ เพราะว่าเล่นแล้วมันรู้สึกถนัดแล้วก็มีเพื่อนที่ชอบเหมือนกัน เป็นขลุ่ยไทย จริงๆเบลไม่ได้เรียนโดยตรงค่ะ เป็นการที่ว่ามันมีในคลาสเรียนแล้วเบลรู้สึกว่าเบลเรียนแล้วเบลชอบ เบลก็เลยแบบเหมือนเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็ถามพี่อะไรเงี้ย ก็จะเป็นกระเป๋าเลย อันนี้นะคะก็เหมาะสำหรับการที่จะเอาไปฝากที่ฮ่องกงมาก เพราะว่าของที่อยู่ในมือเบลชิ้นนี้ที่เป็นกระเป๋าเนี่ย เป็นสิ่งที่คนที่ฮ่องกงเขาชอบมากนะคะ แล้วแล้วก็มีกระเป๋าเป็นแบบเดียวกัน แต่ว่าอันนี้จะเป็นลายช้าง จะบ่งบอกถึงความเป็นไทยได้มากค่ะ แล้วก็ด้วยความที่กระเป๋าเป็นสิ่งที่แบบคู่กับผู้หญิงอยู่แล้วเนาะ ส่วนใหญ่ผู้เข้าประกวดก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคณะกรรมการก็เลยไปฝาก อันนี้น่าจะเหมาะสม จะทำอะไรอ่ะ เบลจะทำต้มยำกุ้ง เพราะว่าต้มยำกุ้งเป็นหนึ่งในสามของอาหารไทยที่ชาวต่างชาติรู้จักกันมากที่สุด แต่ถ้าไปกินที่ต่างประเทศไงก็ไม่เหมือนที่ไทยอยู่ดี ใช่ไหมคะ แล้วเราเป็นคนไทยเราก็ไปเผยแพร่ด้วยเป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ ตลอดเวลานะคะที่เบลได้เป็นมิสไชนีนะคะ เบลมีความตั้งใจในเรื่องของการเรียนภาษา การเรียนศิลปะ การแสดงนะคะ แล้ววันนี้เบลก็พร้อมที่จะไปประกวดที่ฮ่องกงแล้วไงก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ